สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพบกับช่องนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official ค่ะ พี่น้องค่ะ อีหลามาฮอดแล้วค่ะ พี่น้อง แต่งตัวเรียบร้อยพร้อมขึ้นทำการแสดงนะคะมื้อนี้ทำการแสดง เที่ยงคืนตรงค่ะ พี่น้องขึ้นเวทีเที่ยงคืนตรงนะคะ วันนี้ มาแล้ววันนี้ ใส่ชุดสีทองนะคะ
มีคนมาเบิ่งเฮาบ่
อันนี้นางเอกคนสวยนะคะ โอ้ยผู้งามหลายพี่น้อง นางเอกว่ารูโตเด้
แดงใช่กันนี้แล้วเลย
มานะ พร้อมแล้วใช่ไหม ฮะ
มันเดิกแล้วมันอยากนอน
เออ ศิลปินก็อยากนอนนะพี่น้องเลิกหลาย
เป็นปีสไตล์ใหม่แล้ว
เขาผับ
เขาผับไง เขาผับเราต้องใส่สั้น
เอาของไปไว้ด้วย พระเอกหน่อยได้นี่
เมื่อวานรอบที่บ้านเด็กมันจะรู้
ได้เปียกไหม ได้กองกันกองสีม่วง
รอบใหม่
5:40แล้วนะ
<laughs>
ซอฟต์พาวเวอร์เราขึ้นก่อน
เออเลิกเวลา แล้วสิมันว่าเล่นกันเลยซอฟต์พาวเวอร์เพราะว่ามันอยู่ในสายเลือดของเราแล้ว เลย ซอฟต์พาวเวอร์
มันหลอนในหัวตลอดเวลา
ก็จะ
มันก็กินซีดหน่อยบ่ ยังไงของมันก็กินซีดหน่อย
จังหวะเขาเรื่องแล้วมาไอ้ก็อยาก
เฮ็ดไปกินซีดเลยนะ
ฉันก็เบิ่งได้มองฉันนั่น
เสียงแต่ว่าปีไหนเสียงแต่ เปียกก้อนโม ผู้ใดก่อน
เอ็มมี่ เอาคือใส่สีทองคือกันแท้นั่น
ฮะ
คือใส่สีทองคือกันแท้นั่น
อันนี้ท้องแท้อยู่อันนี้ท้องขวบ โบ๊ท
บอสบอส
ไม่อยู่ครับบัว อ๋ออันนั้นบ่เอฟกินไม่หล่อนบ่
อีเมลอนเห็นก่อนเลย
ตามสคริปต์โชว์ข่อยก็ต้องต่อเพลง
อ่ะตาม
ไป
เพิ่นนั่นล่ะ
ดนตรีคือร้องรถเนาะ ดนตรีคือร้องแล้วที่ยังเตยละเรียนได้ ดนตรีคือเรียนได้เตยละ
คนดูพร้อมหรือยัง
นี่อะไรเบียร์
ไม่รอหนูแตกแล้วทำให้ใหม่หน่อยสิ
หาร้อนมาสิหาร้อนมา
ไม่ได้มาด้วย
เอา
แม่หนูก็อยู่เฉยๆรอหนูแตกแล้วอ่ะ
เรื่องตอนไหนนี่
เพชรนานแล้ว เพชรหลัง3 ทุ่มเฮ้ยก็ไม่รู้แต่ว่ามันผมละมันซักไปซักมา
เอาเอา
แล้วก็จะมาหามันแตกจากไหน
เขามาเตะของประเภทนะแม่เดี๋ยวว่าติดนะที่มาที่สี่แล้ว
เบียร์เต็มไปแต่มากกับ เบียร์เต็มไปแต่มากกับ
แม่ต้องเที่ยวไปเซ็นไปแล้วเดี๋ยวนะแม่อะไร
นี่กลัวมันแตกหมดแล้วล่ะ
ตัวแม่ตัวแม่
โอ๊ยหมดไปแล้ว ไปบอกแล้วอย่าเอาข่อยมาเล่นยังไง
สวยสวยสวยยังสิเราสวย
มันมาบอกกับบุคลิกข่อยเลยแค่นี้มึงน่ะ
อย่าถามว่า
เนี่ยแม่ที่มันบอกอยู่นี่
น้อยแล้วเป็นยังไง พี่หมอนไปเอารองเท้าให้
ถอนอีกถอนอีก
สูสูอันจะไทยเก็บฉันก็ประกาศต้องลงไปของน้อง มันโมมี
ขอเสียใจแล้วขอเสียใจแล้ว
คุย
พี่บาทพี่บาทไหนเนี่ยพี่บาทแต่งตัวเนี่ย
อันนี้เพื่อนสาว
ไม่วันเลย ขนาดเปลี่ยนเลย เปลี่ยนได้สามมัน
ไปแต่งเขาอีกแล้วเลยเอา
เปลี่ยนท่าเหรอ
ก็เดี๋ยว
เนี่ย
รุนแรงแจ่มแบบ รุ่นแรกที่จะบันเลยเลย เจเนเรชันแรกเลยแน่นอนคนขนาด
เอาไปหันหลังเอาไปหันหลัง
ว่า
เอาไปหันหลัง
หัวมันหลวง
เอาไปหันหลังให้เขาที่เจ้าของ
ไม่วัดไม่ใช่ไม่วัด
ก็ไปหา
อุปกรณ์การแพทย์โอ้การแสดง
เอาอย่างคือมีดิสติก ฮะ อย่างคือมีดิสติก
เอิ้นสร้างคิว
เป็น
เขาเรียกว่าสร้างคิว
อีหยังนี่
มีเด็กหน่อยบังคับ มีเด็กหน่อยบังคับเนาะเฮ็ดตาม ไม่หน่อยบังคับ
พร้อมแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
สีเขียว
เจ๊ ส่งเสียงเลยจ้า เจ๊ลุงไม่ได้มา สวัสดีค่ะเขาก็ยังบอกให้ตำว่านี่ไปบ้านติดตามติดตาม
เป็น 4,000 กว่าบาท
แบบไหนจังหมุดจังหมูว่ามา
มันแต่ใครจะขัดขึ้นอยู่
คลิปใดไปอีบุติดตามคุณจาก
แล้วมาท่านเด็ดขาดแต่ติบขาดขาดขึ้น
คลิปใดไปอีบุ
แล้วมาท่านเด็ดติบขาดขาดขึ้น
เป็นหยังนั่นน่ะอีหยัง
เอฟซีเราอีหลีเจ้าติดตามอีหลี
เอาดูเอาดูเอาดู
ไม่ใช่ไม่ได้ ไม่ใช่ป่วย
ว่าฉันพุทธจันทร์เนี่ยว่าฉันพุทธจันทร์
บัตร
ว่าฉัน
ไอ้บัตรจุด
จันทร์ถึงมา
มีหนาวสวดแล้วก็แดด
สองเฮาไทย
เสียงอยู่ใส่เสียง
ริมน้ำนิ้ว งาม อยากรักบ้าง
ลองเพลงตอนนี้ใช้เป็นไหมได้หนอ
วันนี้ที่เจอ
อีกแค่นึงตามประตูเนี่ย น้ำเดี๋ยวต้องเย็น
ไทยเอง
เนี่ยแล้วผมว่า พร้อมแล้วครับพี่น้องเราจะขึ้นเวทีแล้วตอนนี้5 ทุ่มแล้วกว่าแล้ว
วันนี้ทำไมทุกคนแดงหมดเลย
เออ
ไม่รู้ไหมเนี่ยนัดกันนะ
แพ้ต้องแดงไว้ก่อน
นางเอกผ้าแดงเนี่ยนางเอกผ้าแดง
นางเอก แดง แดง
พี่สูก็แดง
เออ
วันนี้เรามาริมแดงนะครับ
ไม่เรา
อุ๋งอิ กลับรถไปเปลี่ยนชุด
อ่า
เรามีแดงเหมือนกัน
นั่น
ไม่จริงๆอะว่าจะใส่ชุดเสือดาวไงแต่ว่ามันยังมาไม่ถึง
จริง ๆ หนูไม่ควรใส่ชุดนักร้องค่ะ หนูเป็นตลก
อ่า
นั่นแหละมันเตรียมแล้วไงแต่ว่านี่เขาไม่ขึ้นไงมัน
นั่น
มึงแต่งหนาจากมึง
เขาแต่หนักแต่2 ทุ่มค่ะ
มึงบอกพร้อมเลย
เจ้าแล้วก็พ่อ
โอ้ย
ไหนบ้าง
ให้ได้หลักใช่กัน
มันจะไปหลานได้หรอ
เอายอดวิวทะลุ100 ล้าน
พี่หมอนให้อุ๋งอิงใส่ตัวเนี้ยขึ้นไป ใส่แน่นเพิ่นจ้องหน้าเอาเลย
คุณแบบตาหักตาหัก
ค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ พี่น้องฝากได้เด้อค่ะ ฝากช่องนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official อีกช่องหนึ่งแน่ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ